สดชื่นแค่ไหนถามใจคุณดูครับโอ้โหเมื่อวานนี้ขอปรบมือครับให้กับผลงานของตัวนัทเองจริงครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางที่ตั้งใจวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากหน้าช่องทั้ง3คู่ครับก็มาเต็มมาครบครับและในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับตระกูล VIP ทั้ง4ตัวเน้นๆให้เอาไปใส่หนักๆกันเนี่ยไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวเรียกได้ว่าวินกันยกกระดานเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องนี่เป็นอีกหนึ่งวันครับที่โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยถือว่าเข้มข้นเลยในโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ที่31สิงหาคมครับต้องบอกว่าหน้าช่องตรงนี้น่าเสียดายจริงครับที่นัทสามารถวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากได้เพียง3คู่เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆมากกว่าหน้าช่องครับและมีให้กันตลอด24ชั่วโมงตามเข้ามาเจอกับนัทและทีมงานในครอบครัวเข้าไปใต้รูปโปรไฟล์ครับและเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับและสำหรับพี่ๆในครอบครัวเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปครับผลงานดีขนาดนี้ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ในครอบครัวผ่านมาเห็นคลิปนี้คอมเมนต์คำว่าสดชื่นคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับและอย่างที่บอกไปโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นเสียเหลือเกินครับเอาเป็นว่าสำหรับหน้าช่องตรงนี้หยิบยกในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเอาไปเน้นๆใส่หนักๆกันได้เลย3คู่วันนี้จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของไบรตันครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนโจทย์วันนี้บังคับชนะครับด้วยผลต่างประตู2เมล็ดขึ้นไปครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความพร้อมครับสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันได้เลยครับอาร์เซนอลเองพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2เกมแรกถือว่าผลงานโดดเด่นครับเก็บชัยชนะมาทั้ง2เกมมี6คะแนนเต็มครับส่วนไบรตันเองฟอร์มก็ดูดีเสียเหลือเกินครับ2เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองไบรตันก็เก็บมา6คะแนนเต็มกับการชนะมา2เกมเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มตอนนี้สูสีเสียเหลือเกินครับแต่เรื่องของเกมในบ้านของอาร์เซนอลวันนี้ได้เปรียบอย่างแน่นอนและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของขุมกำลังตำแหน่งต่อตำแหน่งก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่ดีกว่าเกรดฟุตบอลดีกว่าระบบทีมดีกว่าครับแต่ในเรื่องของกระแสภายในเองวันนี้ความน่าสนใจครับไม่ได้อยู่ที่อาร์เซนอลเลยการที่อาร์เซนอลบังคับชนะด้วยผลต่างประตู2ลูกวันนี้ในเรื่องของกระแสภายในมองว่าเหนื่อยแบบสุดๆเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แล้วกระแสที่น่าจับต้องจริงๆครับไปอยู่ที่ทางด้านของไบรตันหากจะแพ้ในค่ำคืนวันนี้ครับก็จะเป็นการแพ้แบบเฉือนๆแพ้เต็มที่ไม่เกิน1เมล็ดสำหรับคู่นี้แล้วครับเน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างซิตี้เนี่ยนะครับบุกมาเหนือกว่าแบบชัดเจนโจทย์วันนี้ครับซิตี้บังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดขึ้นไปครับถึงจะได้เฮ เมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความพร้อมครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำเลยครับให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเน้นๆหนักๆไปได้เลยครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2เกมแรกที่ผ่านมาถือว่าผลงานโดดเด่นด้วยการเก็บชัยมาทั้ง2เกมติดๆมี6คะแนนเต็มครับส่วนซิตี้ก็สมกับเป็นทีมที่เป็นแชมป์เก่าครับ2เกมเก็บชัยมา2เกมติดมี6คะแนนเต็มเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังคุณภาพของตัวนักเตะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเป็นทางด้านของซิตี้ที่เหนือกว่าจริงๆครับแต่วันนี้ในเรื่องของกระแสภายในที่โจทย์นะครับบังคับให้ซิตี้เองเนี่ยชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดความน่าจับต้องไม่ได้อยู่ที่ซิตี้เลยกระแสภายในวันนี้ครับบ่งบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะสามารถต่อสู้หรือว่าต่อกรกับด้านของซิตี้ได้ดีแย่ที่สุดครับวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะแพ้ก็จะแพ้แบบเฉือนๆแพ้เต็มที่1เมล็ดไม่ถึง2อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ในเรื่องของกระแสภายในเวสต์แฮมน่าจับต้องมากกว่าเน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ บุนเดสลีกาเยอรมนีครับวันนี้เจ้าบ้านครับอย่างในด้านของสตุตการ์ดเองครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมน์05สำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศจิบยกและมองว่าเจ้าบ้านอย่างด้านของสตุตการ์ดเนี่ยเหนือกว่าโจทย์วันนี้1ตุงได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับเมื่อนัดดูจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในครับภาพรวมขุมกำลังความพร้อมคู่นี้ครับเน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างในด้านของสตุตการ์ดได้เลยครับสตุตการ์ดเจ้าบ้านเองเนี่ยเกมแรกในบุนเดสลีกาถือว่าผลงานไม่ดีครับก็พ่ายมามี0คะแนนครับจาก1เกมที่ทำการลงการแข่งขันครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างไมน์เกมแรกยันเสมอมาได้ครับกับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลิน1เกมในบุนเดสลีกามี1คะแนนครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดฟอร์มเกมแรกไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่เกมวันนี้ครับการที่กลับมาเล่นในบ้านสตุตการ์ดมักทำผลงานได้ดีเสมอและย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head ที่2ทีมนี้เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสตุตการ์ดครับที่มีผลงานที่ดีกว่าและสามารถครับที่จะเบียดเอาชนะทางด้านของไมน์05ได้อยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปรียบเทียบอะไรกันยังไม่ค่อยได้วันนี้ขอวัดใจเกมในบ้านของสตุตการ์ดที่ค่อนข้างดุดันครับและที่สำคัญก็ต้องบอกว่ากระแสภายในของสตุตการ์ดเองวันนี้มีความน่าสนใจเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าบ้านอย่างในด้านของสตุตการ์ดได้เลยครับและนี่ครับคือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับแต่น่าเสียดายจริงที่หน้าช่องอย่างที่บอกไปครับหยิบยกมากสุดได้เพียง3คู่เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครอยากได้มากกว่านี้เพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับรับรองว่าในครอบครัวของนัทไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขและอย่าลืมนะครับบ่าย3 โมงตรงและ1 ทุ่มเจอกับนัทได้ในไลฟ์สดก็ติดตามไว้ด้วยครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้สำหรับค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวนัทเทพบอลครับขออนุญาตลาไปก่อนเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ